บอกค่ะเห็นว่าเรื่องนี้บอกว่าเล่นเป็นทิ้งทวนก่อนจะไปเรียนต่อ
จริงๆสองเรื่องที่ทิ้งทวนไว้ค่ะ ก็จะมีเรื่องนี้แล้วก็มีเรื่องสะใภ้จ้าวที่จะ on air ช่องสามนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ก่อนที่ลูกโป่งจะไปเรียนต่อ
อันนี้เคลียร์คิวอีกเมื่อไหร่
เคลียร์คิวจริงๆเนี่ยก็ถึงปลายเดือนนี้ค่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วสองเรื่องค่ะ ใช่
จะเดินทางไปเมื่อไหร่
อะไรนะคะ
จะเดินทางเมื่อไหร่
ปลายเดือนนี้ค่ะ ก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
plan ของตัวเรายังไง
เออลูกโป่งไปเรียน Pop Music Performance ค่ะ ที่อังกฤษค่ะ
ไปนานแค่ไหน
หนึ่งปีค่ะ ใช่ไปที่นู่นเลยไปเรียนโทค่ะ ที่อังกฤษค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการเบรกงานในวงการบันเทิงไทยสักพักใหญ่ๆ
ก็เบรกไปช่วงหนึ่งค่ะ เพราะว่าจริงๆลูกโป่งเข้าวงการมาเนี่ยลูกโป่งก็เข้ามาประมาณ แปด ปีแล้ว ไวเหมือนโกหกนะคะ แล้วก็ก็เหมือนกับว่าถึงจุดจุดหนึ่งแล้วที่ลูกโป่งอยากจะก้าวต่อไปใน step ต่อไปของชีวิต ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้าเราอยู่แบบนี้เราก็คงจะอยู่แบบนี้ไปได้เรื่อยๆ ในระดับแบบนี้ แต่ว่าลูกโป่งก็คิดว่าเออมันถึงจุดแล้วที่เราต้องพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วลูกโป่งก็เชื่อว่าถ้าลูกโป่งกลับมาเนี่ยก็หวังๆว่าทุกคนเนี่ยจะยังต้อนรับอยู่ใช่ไหมคะ
ก่อนไปจะมองมองงานไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ก่อนไปเหรอคะ
หมายถึงว่าหลังหลังกลับมาแล้ว
กลับมาใช่ไหมคะ จริงๆเนี่ยกลับมาเนี่ยลูกโป่งตอนนี้ลูกโป่งอายุ ยี่สิบเจ็ด แล้ว พอกลับมาเนี่ยลูกโป่งก็คิดว่าโอเค เราไปเรียนทางด้านวิชาการ เราก็อาจจะกลับมาเนี่ยอาจจะมีโรงเรียนของตัวเองหรือเปล่า เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมั่นคงขึ้น แต่ว่าไอ้ในงานในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็ยังคงทำเหมือนเดิม เป็นเหมือนเสริมๆกันไปทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คืออยากเปิดโรงเรียนโรงเรียนสอนร้องเพลง
ใช่โรงเรียนสอนร้องเพลงแล้วก็แล้วก็เราก็มีเพื่อนที่เป็นแบบว่านักดนตรีเยอะก็อาจจะดึงๆกันมา หรือเพื่อนในวงการอะไรเงี้ยเยอะก็อาจจะดึงๆคนที่มีแบบว่าศักยภาพแล้วก็อยากสอนเหมือนกัน แล้วก็ร่วมกันทำโรงเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีลูกบอกว่า
แอบเสียดายไหมเพราะว่างานตอนนี้เราก็แน่นเหมือนกันต้องตัดสินใจไปเรียนอีก
คือจริงๆมันแปลกนะคะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นจังหวะชีวิตคือลูกโป่งเชื่อว่าถ้าลูกโป่งไม่ไปเรียนตอนนี้ลูกโป่งจะต้องเสียใจแล้วก็เสียดายไปตลอดชีวิตเพราะว่าลูกโป่งอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมาแปดปีแล้วแล้วก็คิดว่าโอเคการไปเรียนต่อเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวมันเป็นการที่เปิดทัศนคติให้กับแบบเปิดทัศนะแบบโลกกว้างให้กับเราให้เราได้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยเราอาจจะได้อะไรใหม่ๆกลับมาแล้วก็ทำถ้าเกิดไม่ได้ไปต้องเสียดายแน่ๆเพราะว่าถ้าไม่ไปตอนนี้คงไม่ไปแล้ว
แสดงว่าตอนนี้ก็เริ่มวางแผนชีวิตวางแผนไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะวาง plan ไว้หมดแล้วอะค่ะ
อยากไปเรียนอย่างนี้เลิกสัญญา
อ๋อลูกผมเป็นฟรีแลนซ์มาปีหนึ่งแล้วค่ะค่ะใช่
แล้วในหนึ่งปีนี้จะกลับมารับงานสั้นๆให้แฟนๆได้หายคิดถึง
ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็กลับมาค่ะค่ะ
ตอนที่เราไปเราไป
ใช่
ผู้ใหญ่
รู้แล้วค่ะรู้แล้วตั้งแต่แรก
แล้วกลับมา ตัว
ก็คือจริงๆก็ก็ไปลามาไหว้นะคะก็ก็เหมือนกับว่าบอกทุกๆผู้ใหญ่ทุกท่านไว้แล้วว่าเออลูกโป่งจะไปเรียนต่อนะแล้วก็เออรับงานถึงตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยกลับมายังไงก็ถ้ามีอะไรที่เห็นว่าเหมาะสมกับเราก็ก็ขอแบบว่าร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ
คนสนิท
สนิทเรา
หนุ่มคนสนิท อ๋อ ก็ยังติดต่อกันค่ะ แต่ว่าก็นะมันก็ไกลกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อาจไปเนี่ยอาจจะใกล้ขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้แบบว่า ไปทิศทางไหนชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มีการบอกประเทศเดียวกัน
คือจริงๆไม่ไม่ประเทศเดียวกันค่ะ เพราะว่าเขาอยู่อเมริกาลูกโป่งไปอังกฤษ แต่ว่ามันก็ครึ่งหนึ่งแล้วอะใช่ค่ะ
บอกเขาหรือเปล่าคะว่าว่าว่าเราจะไปเรียนต่อนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขารู้เขารู้ตั้งแต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเพราะว่า plan นี้มันยาวนานมากค่ะเพราะว่าตั้งตั้งแต่สมัครเรียนอะไรต่างๆก็ plan มาล่วงหน้านาน
พูดถึงเป็นการกระชับความสัมพันธ์ให้
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะว่าจะกระชับหรือว่าจะทำให้มันแบบว่าหย่อนไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็รู้
เหมือนเหมือนว่ามันจะใกล้ขึ้นกับงานใช่ไหมคะ
ก็ถ้ามีจะบอกค่ะค่ะ
แต่แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะโอเค
ตอนนี้ก็ก็เรียกว่าเราก็เหมือนกับติดต่อกันเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าตลอดเวลาเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบว่ามันไกลกันจริงๆเพราะเราก็ติดต่อกันได้ขนาดนี้แล้วยังคงติดต่อกันอยู่เนี่ยก็ลูกโป่งว่ามันก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นคนพิเศษหรือว่าคนที่สนิทของเรา
ก็เป็นคนที่ก็ยังเป็นคนพิเศษเพราะว่าเหมือนกับว่าลูกโป่งรู้สึกว่าเขาเข้ามาดีเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามแต่เขาก็ก็เก็บเขาไว้ในในในหมวดหมู่ของคนพิเศษ
แต่ว่าตอนนี้คืออยู่คนเดียว
<chuckles> เป็น ก็ถ้าเป็นเพื่อนผู้ชายก็มีเยอะค่ะเพื่อนเป็นประเภทอีกประเภทสามก็มีเยอะค่ะ <chuckles>
เหมือนทางบ้านเราก็รับรู้แล้ว
ค่ะรับรู้รับรู้
คุณแม่ว่าไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ลูกโป่งว่าเราไม่ได้กำหนดว่ามันจะต้องเป็นยังไงในอนาคตนะคะก็ก็รอดูต่อไปเพราะว่าจริงๆการไปเรียนต่อครั้งเนี้ยก็เหมือนลูกโป่งค่อนข้างปล่อยให้ตัวเองเนี่ย ไปโดยที่ไม่ค่อยมี plan เท่าไรปกติเนี่ยเราจะมี plan อะไรในชีวิตเนี่ยมาตลอดเป็นเวลาสิบปีที่ผ่านมาแต่ว่าครั้งเนี้ยลูกโป่งอยากจะแบบเป็นครั้งแรกในชีวิตที่อยากจะไปทดลองดูว่าเออเราไปแล้วเราจะไปเจออะไรข้างหน้านั่นบ้าง ค่ะ
นะ